ทางออกสาม
ไปนี่ใช่ปะ ความเยาวราช
ใช่ ไม่เลย วัดปิดแล้ว วัดปิดอ๋อแรงว่ะ เพิ่งรู้ว่ามันมีเวลาปิดด้วย
เพราะว่าไม่ได้อ่านกำหนดการวัดมังกรมาก่อน
คือหนูอ่ะหนูคิดว่ายังเปิดอยู่เพราะว่าตอนมาวันตรุษจีนอ่ะเขาเปิดดึกมาก ก็เลยเข้าใจว่าเขาน่าจะยังไม่ปิดนะ ปิดไปแล้ว ตามหาศาลเจ้าแม่กวนอิมเวอร์วันนี้คือต้องได้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมเพื่อเสริมดวงด้านการเงินนั่นเองครับทุกคน อันนี้เราน่าจะอยู่ที่ถนนเยาวราชแล้วมั้ง เนาะ
ค่ะค่ะอยู่เยาวราชแล้ว
อ๋อเราอยู่เยาวราช คนเยอะมากทุกคน ทางค่อนข้างลำบาก พวกเราหลง นิดหน่อย ไปต่อไม่ย่อท้อ วันนี้ต้องได้ไหว้เจ้าแม่กวนอิม ภารกิจอันยิ่งใหญ่ มากับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง นะคะทุกคน ถึงแล้วอันนี้ We already here and it's open. Have people a lot here. Oh my god, we have luck today.
โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิ
You see. มาแล้วนะคะทุกคน เริ่มจากตรงไหนก่อนดี
จุดที่หนึ่งที่กงห้าดอกกงคือไหน
อ่า
ไงเขาวงไว้อยู่ตรงป้ายอ่ะก็จุดสาม
อ่า เออ
แต่คราวนี้ขอบทสวดหน่อย
โอเค ก็คือคนกำลังเข้ามาเรื่อยๆเลยอะทุกคน
ลูกเซมห้าดอก
อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่สามนะ นี่ก็คือการไหว้เสร็จแล้วนะคะ
เราไปไหว้ข้างใน
ก็เข้าไปไหว้ข้างใน ทำมาอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน เดินจากตู้ตรงนั้นคือเสี่ยงเซียมซีใช่ไหม แล้วก็เดินออกมาตรงเนี้ย อ่านคำทำนายได้ตรงนี้เลย เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่เสร็จสิ้นแล้วนะคะ จริงทุกคนสามารถมาดูของไหว้ตรงนี้ได้นะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่ จะมาสักการะ
เลยนะ
เพราะว่าตอนเรามาเราก็มีความมึนงงเล็กน้อย ก็หวังว่าทุกคนจะได้แบบ เออมาแล้วก็สักการะแบบ ตึ๊ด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 ไปได้นะคะทุกคนส่วนตอนนี้หาของกิน ออเดอร์ขนมปังไปแล้วนะคะ ได้แล้วทุกคน อืมกรอบอ่ะ อร่อยอ่ะ ว้ายจะหกแล้วหกแล้ว อร่อยอ่ะ ขนมปังคือกรอบมาก เป็นการกินที่เลอะที่สุดละ ไอติมสามรส อ่าขอบคุณนะคะ อืมแข็งมาก อือหือ อืมแข็งจริงจัง อร่อย นั่งกินไอติมให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยไปนะคะทุกคน Step up your game คืออะไรอ่ะ เร่งอีกนิดเพื่อพิชิตเป้าหมายเราได้ไม้ฟรีหรือเปล่า ต้องไปแลกอีกไม้ไหม